บูล็อกนิโอเอโกอิสี่สองร้อยเจ็ดสิบหกมังงะในตอนนี้นั้นจะมีชื่อตอนว่า The Last หรือแปลไทยเลยคือครั้งสุดท้าย เมื่อตัวของลินนั้นสามารถทำประตูได้ คนที่กำลังชมบูล็อกทีวีตอนนี้เนี่ยต่างก็ดีใจมาก และจากนั้นเสียงโฆษกก็ได้พูดออกมา โก เข้าประตูไปแล้วครับผมกับการยิงประตูของบูล็อกหมายเลขหนึ่งอย่างอิโตชิลินที่ในตอนนี้นั้นทั้งโลกกำลังให้ความสนใจ แล้วในตอนนี้ตัวเขาก็สามารถทำประตูตีเสมออีเลเว่นขึ้นมาได้ นานาเสะที่ได้เห็นการยิงนั้นเนี่ยก็ได้หัวเราะ แคชชูดส่วนไลจิที่กำลังดูนะฮะถึงก็ตกใจ อะไรวะนั่น แม้แต่คาราสุในทีมเดียวกันเองเนี่ยก็ตกใจไม่ต่างกัน ไอหมอนั่น และจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาหาเด็กปีศาจอย่างชาวชิลิเวีย สุดยอด นายนี่มันอยู่เหนือกรอบฉันไปแล้วอิโตชิลิน เอ๋นี่คือตัวนายมีกระเดามาจากจมูกด้วยเหรอ เหลือเชื่อชะมัด แต่ว่านั่นแหละ วันหนึ่งน็อตตัวนั้นก็ต้องหลุดออกมาอยู่แล้ว ฉันล่ะโคตรชอบแม่งเลย แล้วจากนั้นตัวของชิโดก็เดินมา แล้วว่าแต่ว่านายนะชอบอันไหนมากกว่ากันงั้นเหรอ จากนั้นตัวของชาวเนี่ยก็ได้หันมา เออชิโด แล้วจากนั้นชิโดเนี่ยก็ได้พูดต่ออิโตชิลิน ฉันน่ะทนบุคลิกของแกไม่ได้เลยว่ะ แต่ว่านั่นแหละสิ่งที่เห็นตะกี้เลยคือศิลปะ ฉันเองนะก็ชอบมันไม่ต่างกัน จากนั้นลินเนี่ยก็ได้หันมา อะไรของแกนะไอ้แมลง แล้วจากนั้นตัวของชิโดก็ได้พูดต่อ ใช่งั้นแล้วชาว แกคอยดูเรื่องกันว่าฉันกับมันน่ะใครจะแน่กว่ากัน และใครกันที่จะเป็นคนเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ และก้าวข้ามอีกฝั่งไปได้ สิ้นสุดคำพูดนั้นชาวตอนนี้นะฮะก็ได้ยิ้ม และจากนั้นภาพของมังงะก็ได้ตัดมาหาอิสงิที่ในตอนนี้ตัวเขานั้นกำลังวิเคราะห์ อะไรกัน ตัวเราในตอนนี้นะผิดพลาดอะไรไปงั้นเหรอ ในตอนนั้นไซเลเซอร์น่ะกำลังพยายามในการบดบังคุนิงามิทำให้ในเวลาเดียวกันชิโดริวเซสามารถทำลายกรงขัง และมีอิสระในการเคลื่อนไหวอีกครั้ง สิ่งนั้นทำให้สมดุลระหว่างเรากับไกเซอร์และลินเสียไป แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วตัวเรากลับเห็นสิ่งนั้นไวกว่าใคร หลังจากนั้นตัวเราจึงได้พุ่งมาหาลินนะตอนที่เช้าที่มีการส่งลูกแล้ว เราคิดว่าจุดนั้นนะคือจุดที่ดีมากแต่แท้แต่ว่าในจังหวะนั้นชิโดริวเซสามารถสลัดลินออกมาได้ และหมอนั่นก็ยิงในตอนที่ตัวเรานะอยู่ตรงหน้า เวนเนยแบบนั้นตัวฉันนะคุณหยุดหมอนั่นได้แล้วไม่ใช่หรอ หรือว่าหมอนั่นรู้อยู่แล้วว่าตัวเราน่ะจะไปขวางหน้า เลยไม่ได้มีการกลัวในการยิงลูกนั้นแม้แต่น้อย แต่แล้วยิ่งกว่านั้น หมอนั่นสามารถทำประตูได้ และในตอนท้ายคำพูดของหมอนั่นเลยคือ รู้สึกดีชะมัด เดี๋ยวนะ รู้สึกดีชะมัดงั้นเหรอ เป็นความรู้สึกเดียวกันกับที่ตัวเราเคยรู้สึกมาก่อนในตอนที่เราได้มีการเข้าบูล็อกครั้งแรก ดังนั้นแล้วสิ่งนั้นอาจหมายความว่าลินในตอนนี้น่ะเพิ่งเริ่มต้นตระหนักถึงความท้าทายของตัวเองงั้นเหรอ ตัวเราเองอาจจะเป็นแค่ตัวละครรองที่ได้มีการสุ่มมา เป็นหนึ่งในตัวละครของอิโตชิลิน ดังนั้นแล้วในตอนนี้นะหมอนี่ถูกปลุกขึ้นแล้ว สิ้นสุดคำพูดนั้นจูเลียนนะฮะก็ได้จับคอเสื้อลินและจากนั้นเขานะฮะก็ดึงเข้าหาตนทำให้ในตอนนี้นานาเสะคาราสุเนี่ยค่อนข้างตกใจมาก เอ๊ะจากนั้นตัวของลินเนี่ยก็ได้ตอบกลับมา มีอะไรเหรอครับ master จากนั้นตัวของโลกิก็ได้ตอบกับ อิโตชิริน ฉันจำได้ว่าเราเนะเคยเล่นบอลด้วยกันมาแล้วครั้งหนึ่ง มันน่าจะเป็นในช่วงคัดเลือกครั้งที่ สาม ของบูล็อก ลินที่ได้ฟังแบบนั้นก็ได้ใช้มือในการปัดแขนของโลกิออก แล้วมันยังไง จากนั้นโลกิก็ได้พูดต่อ ตัวฉันเองนะต้องแก้ไขความเห็นของนายในตอนนั้น เพราะว่าในตอนนี้ตัวนายได้กลายเป็น striker ที่น่าหลงใหลแล้ว ไม่สิ ต้องบอกว่าตัวนายในตอนนี้นะเป็นคนละคนกับตัวนายในตอนนั้น แล้วฉันเองก็อยากขอบคุณที่ทำให้ชาวนายได้ตื่นขึ้น ฉันเองนะไม่ได้วางแผนในการกะลงสนามในครั้งนี้อยู่แล้ว แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วการเล่นของนาย มันทำให้การแข่งครั้งนี้ดูสนุกเกินไป เพราะฉะนั้นแล้วตัวฉันนะจึงอยากลงสนามแล้ว สิ้นสุดคำพูดนั้นจูเลียนนะฮะก็ได้ถอดเสื้อกั๊กออก พร้อมกับที่ตัวของจูเลียนนั้นได้ใส่เสื้อเตรียมพร้อมในการลงสนามแล้ว จากนั้นโฆษกที่ได้เห็นก็ได้พูดออกมา คุณจะเชื่อที่คุณเห็นกับตาหรือไม่ เพราะว่าในตอนนี้จูเลียนโลกิ เด็กชายมหัศจรรย์ที่ยังไม่เคยลงสนามในนีโอโกอิสลีกสักครั้งในการแข่ง แต่ว่าในตอนนี้ตัวเขาประกาศว่าเขาจะขอลงสนามในการแข่ง พี เอ็ก จี ปะทะกับบาสตาร์ดมุนเช่น แล้วจากนั้นภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาหาโนอาที่ตัวของโนอาได้เห็นแบบนั้นตัวเขาเนี่ยก็ได้ถอดเสื้อกั๊กเช่นเดียวกัน การที่ตัวนายเข้าร่วมการแข่งในการลงสนาม สิ่งนั้นคือการโกงในการแข่ง ไอเด็กเปรตเลยเพราะฉะนั้นแล้วฉันเองก็จะลงเช่นเดียวกัน เราจะมีการสลับตัวกันเพื่อให้ฉันลงแข่งในครั้งนี้ คุนิอามิเลนสเกะ ตัวนายนะออกมาจากการแข่งซะ และไอ้คนที่แลเหมือนหมดแรงจากการวิ่งแล้ว คุโรนะรันเซ ตัวนายมานั่งพักอยู่ข้างสนามตรงม้านั่งซะ สิ้นสุดคำพูดนั้นโคนะเนี่ยก็ได้ตกใจ เอ่อ รับทราบครับ และจากนั้นโนอาก็ได้พูดต่อ เมื่อในตอนนี้มีคนออกสองคน เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องมีคนหนึ่งที่มาเล่นกับฉัน อิงาราชิ ตัวนายน่ะลุกขึ้นได้แล้ว สิ้นสุดคำพูดนั้นแววตาของอิงาราชิเนี่ยค่อนข้างตกใจมากเพราะเปล่งประกาย เอ๊ะ ส่วนไลจิที่ได้ฟังแบบนั้นเนี่ยก็ได้พูดออกมา อิงาราชิตอนนี้น่ะเหรอ คาราสุเองก็ตกใจเช่นเดียวกัน ถามจริง ส่วนเฮียวริตอนนี้เนี่ยก็ตกใจไม่ต่างกัน ตัวเขาน่ะกำลังคิดอะไรอยู่ และจากนั้นตัวของโนอาก็ได้พูดต่อ ถึงเวลาแล้วที่ตัวนายน่ะต้องลุกขึ้น super sub ดังนั้นแล้วนี่เป็นโอกาสท้ายของตัวนาย ที่ตัวนายจะเปลี่ยนชะตาของตัวนายแล้ว สิ้นสุดคำพูดนั้นอิงาราชินะฮะค่อนข้างดีใจมาก ครับ master จากนั้นทั้งสองทีมก็ได้เผชิญหน้ากัน และจากนั้นเสียงโฆษกก็ได้พูดออกมา สกอร์ที่กำลังเสมออยู่ในตอนนี้ สอง ประตูต่อ สอง การแข่งเข้าขั้นถึงจุด peak ถึงขีดสุด การทำประตูครั้งสุดท้ายนี้จะเป็นตัวตัดสินการแข่งในครั้งนี้ ด้วยความสามารถของทั้งสองทีมอย่าง พี เอ็ก จี กับบาซาร์ดมุนเชน ทั้งสองทีมนั้นกำลังโชว์ความสามารถที่เหนือขีดจำกัด และใครกันที่จะกลายเป็นแชมป์ของ Neo Egoist League ณครั้งนี้ และจากนั้นภาพของมังงะก็ได้ตัดมาหาลินที่ลินนั้นได้พูดกับอิซึงิออกมา หน้าที่ของนายในการแข่งมีแค่ พยายามในการฆ่าฉัน จนกว่าตัวนายจะตายเท่านั้น สิ้นสุดคำพูดนั้นของลินอิซังิที่ได้ฟังนะฮะก็ได้กัดฟัน และจากนั้นเขาเนี่ยก็ได้คิดในใจ คนอวดดีอย่างแกนะควรหุบปากไปซะ เป้าหมายในการแข่งครั้งนี้ ฉันจะกลืนกินแก กลับมาเอง และแล้วมังงะเรื่อง Blue Lock ภาค Neo Egoistic สองร้อยเจ็ดสิบหก ก็ได้จบลงไป มังงะในตอนนี้เนี่ยจุด peak ๆเลยคือ หนึ่ง การที่มาสเตอร์ลงสนามทั้งที่โดยปกติแล้วเนี่ยจูเลียนโลกิไม่เคยลงสนามเลย แต่ว่านี่คือการลงสนามครั้งแรกของจูเลียนโลกิที่เป็นมาสเตอร์ทำให้โนอาเนี่ยไม่สามารถทนไหวและโนอาก็ต้องลงสนาม ดังนั้นแล้วการแข่งครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการปะทะกันระหว่างมาสเตอร์กับมาสเตอร์และจุด peak ครั้งที่สองเลยคือตัวของอิงาราชิที่ในตอนนี้เราจะได้เห็นว่ามีการนำคุนิงามิเรนสึเกะกับอีกตัวละครหนึ่งเลยคือคุโรนะรันเซแลกกับการที่มาสเตอร์โนอาลงสนามกับการที่อิงาราชิลงสนามถ้าเกิดจะให้เดาแบบไวๆเลยคือตัวของคุนิงามิเนี่ยเขามีหน้าที่เดิมเลยคือการแบบพยายามบดบังตัวของชิโดถูกไหมดังนั้นแล้วหน้าที่นั้นเนี่ยอาจจะกลายเป็นมาสเตอร์แห่งการทำฟาวล์อย่างอิงาราชิก็ได้ใครจะไปรู้นะฮะเนื่องจากว่าการเล่นของตัวชิโดเนี่ยค่อนข้างเถื่อนและอันตรายมากดังนั้นถ้าเกิดมีอิงาราชิมาสเตอร์แห่งการทำฟาวล์ไปคอยคุมเนี่ยอาจจะสามารถคุมชิโดอยู่ก็ได้กับการคุโรนะรันเซเนี่ยเป็นเหมือนกับวงโคจรหรือว่าดาวเสาร์ที่โคจรรอบอิสงิดังนั้นแล้วหน้าที่นั้นอาจจะกลายเป็นหน้าที่ของมาสเตอร์อย่างโนเอลโนอาก็เป็นได้ส่วนจูเลียนโลกินั้นผมไม่แน่ใจนะฮะว่าจูเลียนเนี่ยมาแทนตำแหน่งไหนแต่คาดว่าหลังจากนี้เนี่ยคุณจะได้เห็นจูเลียนโลกิแสดงฝีมือแน่นอนและไม่ได้มีการประกาศว่าฝั่งของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยอย่าง พี เอ็กซ์ จี เนี่ยจะเอาผู้เล่นคนไหนออกเพราะว่าคาราสุก็ยังอยู่ซันเซสึก็ยังอยู่ลินก็ยังอยู่ชิโดก็ยังอยู่และชาวชิลิเวียก็ยังอยู่ดังนั้นแล้วอาจจะเป็นตัวประกอบก็ได้นะฮะที่ได้มีการนำออกไปมังงะในตอนหน้าเราอาจจะต้องรอดูว่าจูเลียนโลกินั้นมีความสามารถขนาดไหนถึงขนาดที่ว่าเขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเด็กมหัศจรรย์และใครที่ต้องการ donate สนับสนุนกันก็สามารถ donate ได้ที่ลิงก์ donate ด้านล่าง TIPME เนี่ยผมผมจะขึ้นชื่อคน donate ล่าสุดให้เสมอเนี่ยผมเพื่อเป็นการขอบคุณคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ